ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและอีกเช่นเคยนะคะ ในทุกๆวันเสาร์แบบนี้ เราจะได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่สำคัญต่างๆนะคะ รวมถึงในวันนี้ด้วย เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2ในประเทศไทยกับพันเอกสันนิโรธธรรมยศนะคะ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้คุณสันนิโรธอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสันนิโรธค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ในหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าคุณสันนิโรธเนี่ยก็เล่าเรื่องราวนะคะ รวมไปถึงวีรกรรมของทหารกล้าต่างๆในสงครามในประเทศต่างๆ วันนี้ถึงคราวที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสงครามในประเทศไทยกันแล้วนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณสันนิโรธคะ
ครับถ้าเราพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าความรับรู้ของคนไทยทุกคนเนี่ยอันแรกเลยจะต้องนึกถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับคุณพิริยาครับ
ใช่ค่ะ
เส้นทางรถไฟสายมรณะที่ญี่ปุ่นมาสร้างแล้วก็เป็นเรื่องราวดังครึกโครมไปทั่วโลกเลยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งละพอเรานึกถึงสงครามโลกครั้งที่สองในประเทศไทย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองที่เรานึกถึงสงครามโลกในประเทศไทยคือการโจมตีทางอากาศหรือว่าการทิ้งระเบิดหรือที่เรียกง่ายๆว่าหวอนะครับพอพูดถึงหวอเนี่ยทุกคนจะนึกออกเลยว่ากรุงเทพ
อืม
หรือประเทศไทยของเราเนี่ยเคยถูกโจมตีทางอากาศในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะเราจะรู้ว่าที่หัวลำโพงก็ยังมีหลุมหลบภัยทางอากาศนะครับสามแยกไฟฉายเนี่ยที่มีชื่อว่าสามแยกไฟฉายนี่ก็เกิดขึ้นมาก็เพราะว่ากองทัพเนี่ยเขาเอาไฟฉายขนาดใหญ่ไปตั้งอยู่บริเวณสามแยกไฟฉายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องบินของสัมพันธมิตรไปทิ้งระเบิดเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมาทิ้งในเวลากลางคืน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กรุงเทพนี่เขาจะปิดไฟหมดดับไฟหมดแต่จะมีไฟฉายขนาดใหญ่นะครับโอ้ใหญ่มากเลยเป็นหมายถึงกลางประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับฉายเป็นลำสปอตไลท์ขึ้นไปบนท้องฟ้า
อืม ค่ะ
มีหลายจุดครับทั้งท่าพระทั้งสามแยกไฟฉายเนี่ยสามแยกไฟฉายเนี่ยเป็นจุดใหญ่เลย
อืม
เพื่อฉายขึ้นไปบนท้องฟ้า
ค่ะ
แล้วก็จับไปที่เครื่องบินที่มาทิ้งระเบิด
อืม
พอไฟฉายจับเครื่องบินได้ก็ปืนต่อสู้อากาศยานที่ภาคพื้นดินของเราก็จะยิงขึ้นไปตามลำไฟฉายนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จนปัจจุบันเนี่ยเราถึงเรียกว่าสามแยกไฟฉายที่อยู่ใกล้ๆศิริราชนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองถ้าพูดถึงเรื่องการโจมตีทางอากาศหรือว่าการทิ้งระเบิดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยยกพลขึ้นบกในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2484 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกมาประเทศไทยแล้วก็ เปิดประเทศนะครับให้เป็นทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นก็มาใช้ประเทศไทยเป็นฐาน นะครับบุกขึ้นบนนะครับซึ่งตรงนี้ กองทัพไทยเราเองก็มีส่วนด้วยนะครับที่จะร่วมกับญี่ปุ่นบุกขึ้นไปทางเชียงตุงไปทางรัฐฉานขึ้นข้างบน
ค่ะ
ลงล่างนะครับลงล่างก็คือลงไปมาลายาก็คือมาเลเซียในปัจจุบัน
อืม
มาลายาสิงคโปร์นี่ญี่ปุ่นลงไปนะครับ หรือว่าไปทางตะวันออกก็คือไปทางกาญจนบุรีและบุกเข้าพม่าก็มีการสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เข้ามาของญี่ปุ่นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการรุกต่อไป
อืม
นะครับไม่ว่าจะไปมาลายาไปสิงคโปร์หรือจะไปพม่าไปอินเดียต่อไป
ค่ะ
กองทัพของญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งพื้นที่มาตั้งกองทัพมาตั้งหน่วยทหารอยู่ในประเทศไทยเยอะแยะครับ
อืม
ตั้งแต่กาญจนบุรีนี่แน่นอนละนะครับมีกองพลที่เกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟมีกรมกิจการรถไฟที่9กรมกิจการรถไฟที่7ซึ่งรับผิดชอบในการสร้างทางรถไฟของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนในกรุงเทพนี่ก็เป็นกองบัญชาการใหญ่เลยแถวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นหน่วยทหารญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งฐานทัพเต็มไปหมดเลย
อืม
ฉะนั้นประเทศไทยก็เลยกลายเป็นเป้าหมายของฝ่ายสัมพันธมิตรไปด้วยเพราะว่ามันเป็นที่มั่นของญี่ปุ่น
อืมค่ะ
นะครับ บุกมาวันที่8ธันวาคม1 เดือนหลังจากนั้นการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยเป็นครั้งแรกคือวันที่9มกราคม
อืม
2485 นะครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้น
อืม
จากบันทึกของคุณสรสรรแพ่งสภาในหนังสือเรื่องหวอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การโจมตีเกิดขึ้นประมาณ 2:00 นครับมากลางคืนครับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด2เครื่องยนต์3ลำบินมาทิ้งระเบิดอย่างว่านะครับในช่วงแรกเนี่ยเทคโนโลยีในการนำร่องอะไรต่างๆก็ยังไม่ดี
อืม ค่ะ
เสรีไทยในประเทศก็ยังไม่มีการรวมตัวเพราะว่ามันเพิ่งเดือนเดียวหลังจากญี่ปุ่นบุกนะครับ
อืมค่ะ
ก็ใช้การทิ้งระเบิดมาแบบเดาสุ่มมาเลย
อืม
แล้วก็กรุงเทพนี่ก็ปิดไฟหมดเขาเรียกว่าพรางไฟ
ค่ะ
นะครับมีมาตรการพรางไฟคืออยู่บนท้องฟ้าเนี่ยคุณมองไม่เห็นหรอกว่ากรุงเทพอยู่ตรงไหนเพราะมันมืดหมดนะครับก็เลยทิ้งระเบิดมาเพื่อที่จะมาโจมตีสถานีรถไฟหัวลำโพง
อืม
แต่ว่าทิ้งพลาดนะครับก็ไปลงเยาวราช
อืมค่ะ
นะครับย่านเยาวราชก็ราบเป็นแถบเลยหัวลำโพงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
พอหลังจากวันที่9มกราคมซึ่งเป็นการทิ้งระเบิดครั้งแรกแล้วเนี่ย24มกราคมนี่เป็นการทิ้งระเบิดครั้งที่2 คราวนี้มาทิ้งระเบิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเพื่อที่จะมาทิ้งพื้นที่ก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงเหมือนเดิม
อืม
แต่ก็พลาดอีกนะครับเพราะมากลางคืนมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทิ้งไม่ลงเป้าแต่เยาวราชลาบอีกรอบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเยาวราชมีอะไรนะครับทิ้งทีไรลงเยาวราชทุกที
อ๋อ ไปลงเยาวราชตลอดเลยอืม
พาหุรัตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และคราวนี้เนี่ยเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยถูกยิงตกหนึ่งลำ ไปตกลงแถวตลาดพลูครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องบิน2เครื่องยนต์แบบเดอฮาวิลแลนด์นะครับ
อืม
นักบินพลประจำเครื่อง5คนเสียชีวิตหมดในบันทึกของฝ่ายไทยนี่คือคนเนี่ยแห่ไปดูเครื่องบินตกเนี่ยครับในวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับไปดูงานมหรสพเลยครับคุณพิริยาครับไทยมุงครับ
อืม เพียบเลย
ไปดูเครื่องบินไปดูซากเครื่องบินตอนนี้คนไทยยังไม่กลัวเพราะว่าพันธมิตรเนี่ยทิ้งระเบิดเปะปะเปะปะไม่แม่น
ค่ะ
กล่าวกันว่าเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดตอนกลางคืนเนี่ย แทนที่คนไทยจะหลบ
ค่ะ
ลงหลุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มายืนอยู่เต็มถนนเลยครับเพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืน
อา อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งเสียงเชียร์เวลาที่ไฟฉายสปอตไลท์ของภาคพื้นดินเนี่ย
ยิงได้อืม
ฉายขึ้นไปพอไปจับเครื่องบินได้ก็จะเชียร์ส่งเสียงเชียร์ให้ยิงเครื่องบินให้โดนนะครับยิงเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรให้โดน
อืม ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นมาวันที่ 24 มกราคมเนี่ยอย่างที่บอกที่เครื่องบินตกหนึ่งลำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
25 มกราคมถัดมา1วันไทยประกาศสงครามกับสัมพันธมิตรนะครับทำให้ไทยเนี่ยเข้าไปเป็นคู่สงครามโดยอยู่ฝ่ายอักษะเช่นเดียวกับเยอรมันและญี่ปุ่น
อืม
จากนั้นมาวันที่ 27 มกราคมนะครับคราวนี้สัมพันธมิตรก็เริ่มโหมโจมตี นะครับสามย่านเยาวราชแถวนี้ราบเรียบไปหมดเลยนะครับทิ้งระเบิดอุตลุดเลย
อืม
คนไทยเริ่มที่จะได้รู้แล้วว่าโอ้โหมันจะเชียร์มวยเหมือนสมัยก่อนไม่ได้ละ
อา เริ่มน่ากลัวแล้ว
เริ่มมีการอพยพคนกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะมาโจมตีตอนกลางคืน นะครับพอตกเย็นเนี่ยคนกรุงเทพที่จะออกยุคนั้นแถวบางเขนแถวอะไรนี่มันยังไกลมากครับ
อืม
มันเรียกว่าต้องนั่งรถไฟไปนะครับมันไม่เจริญเหมือนสมัยนี้
ค่ะ
พอตกเย็นเนี่ยคนก็จะออกทำงานเสร็จก็จะกลับบ้านแต่ว่าไม่กลับบ้านในกรุงเทพ
ค่ะ
อย่าไปอยู่กับเพื่อนบ้างไปอยู่ฝั่งธนบ้าง ไปอยู่บางเขนบ้างไปให้มันไกลๆพื้นที่ชุมชนเพราะรู้ว่ากลางคืนเนี่ยเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครแน่นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาครับสงครามเนี่ยญี่ปุ่นเป็นฝ่ายรุกนะครับปี 2485 ญี่ปุ่นรุกไล่เข้าไปเรื่อยๆพันธมิตรถอยร่นไม่เป็นกระบวนครับการโจมตีทางอากาศก็เริ่มซาลง ปี 2485 นี้ถ้าจำได้มันมีน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพนะครับ
อืม
ตอนช่วงนี้โชคดีที่น้ำท่วมแล้วพันธมิตรไม่มาทิ้งระเบิดไม่งั้นก็จะเป็นกระหน่ำซ้ำเติมนะครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแต่เผอิญมันเป็นช่วงที่พันธมิตรก็ล่นถอยไป
ค่ะ อืม
ปี 85 เนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ พอปี 86 ญี่ปุ่นเริ่มแพ้ครับถ้าจำได้ยุทธภูมิมิดเวย์อะไรต่างๆที่เราดูภาพยนตร์เนี่ยนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกรวมถึงในพื้นที่ด้านพม่าเนี่ยญี่ปุ่นเริ่มรุกต่อไปไม่ได้ละพันธมิตรเริ่มตั้งตัวได้สัมพันธมิตรตั้งตัวได้นะครับ
อืม ค่ะ
มีการสร้างสนามบินที่อินเดียเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
อเมริกาอังกฤษเริ่มมาขยายสนามบินแล้วก็ที่ประเทศจีนนะครับก็คือที่จุงกิงหรือว่าที่เราเรียกกันปัจจุบันว่าฉงชิ่งเนี่ยนะครับ
อืม
จุงกิงเนี่ยนะครับเป็นเมืองหลวงของจีนคณะชาติในยุคนั้น ของจอมพลเจียงไคเชกนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันก็ใกล้ประเทศไทยนะฮะสามารถบินจากตอนเหนือมาผ่านเชียงตงเชียงตุงมาได้เนี่ยโจมตีเชียงใหม่ลำปางเนี่ยพิษณุโลกนี่เป็นฐานใหญ่ของญี่ปุ่นเพราะว่าเวลาเราเดินทางรถไฟเนี่ยนะครับเดินทางจากกรุงเทพขึ้นไปเนี่ยมาสมัยก่อนเป็นรถจักรไอน้ำใช่ไหมครับคุณพิริยาครับ
ค่ะ
พอไปถึงพิษณุโลกเนี่ยน้ำมันจะเริ่มหมดเขาจะไปเติมน้ำตรงพิษณุโลกเนี่ย
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นสถานีรถไฟพิษณุโลกเนี่ยเป็นแม่เหล็กเลยครับแม่เหล็กดึงดูดการโจมตีของเครื่องบินสัมพันธมิตรคือต้องโจมตีตรงนี้ให้ได้เพราะโจมตีตรงนี้ได้เนี่ยรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีจุดเติมน้ำเนี่ยครับมันจะขึ้นเหนือต่อลำบาก
อืม ค่ะ ไปต่อไม่ได้อืม ค่ะ
ส่วนลำปางเนี่ยเป็นจุดที่เราเรียกว่าปมคมนาคมไม่ใช่เชียงใหม่นะครับ
อืมอ๋อ
กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเลือกลำปางไม่ได้เลือกเชียงใหม่เพราะว่าลำปางเนี่ยจะขึ้นเหนือจะไปแพร่ไปน่านหรือจะไปแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่ลงมาพิษณุโลกนี่ลำปางไปได้หมด
อืม ค่ะ
ฉะนั้นลำปางเนี่ยจึงเป็นจุดศูนย์รวมของกองทัพญี่ปุ่นในภาคเหนือแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของกองทัพไทยที่ร่วมกับญี่ปุ่นด้วยที่เราเรียกว่ากองทัพพายัพนะครับไปตั้งอยู่ที่นั่น
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าสัมพันธมิตรเนี่ยโจมตีญี่ปุ่นในพื้นที่ลำปางเหมือนกัน ส่วนที่กรุงเทพเนี่ยนะครับในปี 2486 เนี่ย หลังจากที่อเมริกาเนี่ยเริ่มตั้งตัวได้เนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนแผนแต่ก่อนโจมตีกลางคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอมาปี 86 เนี่ย 2486 เนี่ยสัมพันธมิตรเริ่มโจมตีกลางวันครับ
อืม
หมายความว่าไงครับหมายความว่าศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินของญี่ปุ่น
อืม
ปืนต่อสู้กับยานของญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเครื่องบินของสัมพันธมิตรได้เขาถึงกล้าบินในเวลากลางวันนะครับ
อืม ค่ะ
มาปี 86 เนี่ย 2486 เนี่ยเริ่มมาถี่ขึ
อืม้
นนะครับกุมภาพันธ์ 2487 เนี่ยสัมพันธมิตรเริ่มโจมตีโหมโจมตีครับเพราะตั้งหลักได้ละ ญี่ปุ่นล่าถอยทุกแนวรบแล้วนะครับ
ค่ะ
สงครามโลกเนี่ยมันสิ้นสุดปี 2488 นะครับ
อืม
2487 คือ 1 ปีก่อนที่ญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้เนี่ยสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดประเทศไทยแหลกลานเลยนะครับ
ค่ะ
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2487 มีรายงานนะครับว่า 10:30 น.
อืม
เช้าๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าวัดเลียบสะพานพุทธสะพานพระราม 6โรงไฟฟ้าสามเสนหัวลำโพงมักกะสันบางรักสีลม
อืม
โดนถล่มครับเครื่องบินของอเมริกาของอังกฤษเข้ามาทิ้งระเบิดเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยการทิ้งระเบิดเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ค่อยแม่นครับคุณพีรยา
อ๋อ
มันไม่เหมือนปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเครื่องบินเนี่ยบินประมาณ 20,000 ถึง 25,000 ฟุต
อืม
แล้วก็ทิ้งระเบิดลงมา
อืม
นะครับที่เรียกว่าปูพรมมันเข้าเป้ามั่งไม่เข้าเป้ามั่ง
<clears throat> ไม่ตรงเป้าอืม
ถูกที่หมายมั่งไม่ถูกที่หมายก็ไปลงบ้านเรือนประชาชนนะครับ
อืม
แต่ว่าการทิ้งระเบิดครั้งที่ถือว่าใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศไทยเลย
ค่ะ
เกิดขึ้นในวันที่ 5 มิถุนายน 2487 นะครับ
ค่ะ
อเมริกาบันทึกเอาไว้ว่าอเมริกาส่งเครื่องบิน B-29 เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B-29 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มี 4 เครื่องยนต์
อืม
เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่เลยในยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
นึกภาพไม่ออกให้นึกถึงประมาณเครื่องบินแบบ Airbus นะครับหรือว่า
อืม
เครื่องบินยังไม่ถึง Boeing 747อะนะครับ
อาๆ
ดูแค่ Airbus เนี่ยนะครับจำนวน 98 ลำครับ B-29 จำนวน 98 ลำนี่มันเกือบ100 ลำเลยนะครับ
อืม
คุณปิยาจินตนาการภาพว่ามองไปบนท้องฟ้าแล้วเห็นเครื่องบิน100 ลำอะครับ
โอ้โฮเต็มไปหมดเลย
ลำเบ้อเร่อเลยนะครับ
ค่ะ
สูงขึ้นไปประมาณ 20,000 ฟุตเนี่ยมันมืดมาเลยนะครับ
อืม
แล้วทิ้งระเบิดลงมา
โอ้
98 ลำเนี่ย มีรายงานว่า 18 ลำ
ค่ะ
ที่ทิ้งเข้าเป้าครับ
อืม
หมายถึงเข้าเป้าก็คือหัวลำโพงสถานีรถไฟบางกอกน้อย นะครับสะพานพุทธสะพานพระราม
อืม
6โรงไฟฟ้า 18 ลำเท่านั้นนะครับที่ทิ้งเข้าเป้าแต่ก็ไม่โดนเสียหายหนัก
ค่ะ
อีก70 ลำเนี่ยทิ้งพลาดเป้าพลาดเป้านี่หมายความมันไปลงไหนครับ มันไปลงบ้านคนครับ
บ้าน อ๋อ
บางรักสีลม นะครับบางลำพูเทเวศสามเสนตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระเนี่ยนะครับซอยสวนอ้อยเนี่ยลาบเป็นหน้ากลองเลยครับ
ค่ะ อื
ทิ้งระเบิดลงมารุนแรงมากนะครับเฉลิมกรุงหลานหลวง
ม
ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย
อืม
แต่ไม่เข้าเป้านะครับเข้าเป้าแค่18ลำและที่สำคัญคือจุดยุทธศาสตร์ต่างๆยังคงอยู่ครับสะพานพุทธก็ยังอยู่สะพานพระราม6ก็ยังอยู่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอเมริกากลับมาใหม่ครับอเมริกากับอังกฤษกลับมาในวันที่14ธันวาคม 2487 คราวนี้มาเพื่อทำลายสะพานพุทธโดยตรงเลยครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะทำลายสะพานพุทธได้สมัยก่อนถ้าใครเคยเห็นภาพว่าถ้าเกิดทันนะครับสะพานพุทธเนี่ยตรงช่วงกลางเนี่ยมันยกได้ถูกไหมครับ
อืม อ๋อค่ะ
มันยกได้เพื่อมันเปิดได้เพื่อให้เรือเนี่ยแล่นผ่านได้
อืม
ปัจจุบันเปิดไม่ได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เรือผ่านมันมีสะพานตีคู่มาแล้ว
ค่ะ
สมัยนั้นมันยังยกได้ไอ้จุดที่ยกได้เนี่ยครับโดนระเบิดนะครับ
อืม
พังเลยสะพานพุทธใช้ไม่ได้นะครับ
อืม อืม
แล้ววันที่3มกราคม 2488 สัมพันธมิตรส่งเครื่องบินมาอีก44ลำครับ B-29
อืม
คราวนี้มาสะพานพระราม6ตรงๆสะพานเดียวเลยครับ ทิ้งลงไปจนกระทั่งสะพานพระราม6เนี่ยได้รับความเสียหายสะพานพระราม6เนี่ยมันเป็นเส้นทางทั้งรถไฟและรถยนต์นะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ที่พันธมิตรเนี่ยต้องการที่จะทำลาย
อืม
เส้นทางลำเลียงพลของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
3มกราคมนี่โดนจนกระทั่งพระราม6นี่ใช้การไม่ได้แล้วแต่ยังไม่ขาดนะครับ อีก 2-3 วันต่อมา สัมพันธมิตรส่งมาอีก4ลำครับคราวนี้มาทิ้งพระราม6โดยตรงเลย สะพานขาด
อืม
หลังจากนั้นนะครับเดือนเมษายน14เมษายน 2488 พันธมิตรมาอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าวัดเลียบโรงไฟฟ้าสามเสน ไฟดับทั้งเมืองครับสมัยก่อนรถรางในกรุงเทพเนี่ยเป็นรถรางไฟฟ้า
อ๋อค่ะ
รถรางก็วิ่งไม่ได้นะครับ
อืม
เป็นเรียกว่ากรุงเทพตกอยู่ในความมืดเลยครับเมษายน 2488 นะครับ
อืม
การโจมตียังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่ 15 สิงหาคม 2488 ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้นะครับ ญี่ปุ่น ประกาศยอมจำนนเพราะว่าโดนระเบิดทิ้งที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ ไม่งั้นเนี่ย
อืม
ประเทศไทยก็คงจะโดนโจมตีหนักมากกว่านี้นะครับ
หนัก อืม
การโจมตีเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แต่โจมตีอย่างที่บอกครับโจมตีทั้งลำปางพิษณุโลกกาญจนบุรีกาญจนบุรีนี่โดนหนักครับเพราะว่ากาญจนบุรีเนี่ยเป็นจุดที่ใช้ในการสร้างรถไฟสายมรณะจริงๆแล้วเนี่ยต้นสายมันอยู่ที่ตรงชุมทางหนองประดุกนะครับที่ราชบุรี
อืม ค่ะ
นะครับเชื่อมไปบ้านโป่งมาเข้ากาญจนบุรีข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควที่เรารู้จักกันนะครับ
อืม
เลาะไปทางถ้ำกระแสไปทางไซโยกนู่นไปบรรจบกับเส้นทางรถไฟสายมรณะที่ญี่ปุ่นสร้างมาจากพม่ามาบรรจบกันตรงด่านเจดีย์สามองค์ครับของฝ่ายเราเนี่ยไปสุดที่สถานีตันบูซายัตเส้นทางในฝ่ายไทยเนี่ย415
อืม อืม
กิโลเมตรนะครับ
อืม
มีสะพานนะครับระยะทางที่เป็นสะพานเนี่ยประมาณ14 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็เป็นสะพานหลายแห่งเลยทีเดียวรวมระยะทางบนสะพานเนี่ยประมาณ14 กิโลเมตรมีทั้งสะพานที่สร้างด้วยขอนไม้
อืม
แล้วก็มีสะพานที่สร้างด้วยเหล็กนะครับสะพานที่สร้างด้วยเหล็กเนี่ยมีประมาณ8แห่ง
อืม
สัมพันธมิตรก็พยายามทิ้งระเบิดนี่นะครับฝ่ายเราก็สร้างไปญี่ปุ่นก็สร้างไป พันธมิตรก็มาทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดสะพานข้ามแม่น้ำแควที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโดนไปไม่รู้กี่รอบเลยนะครับ
อืม
โดนทิ้งระเบิดโดนทิ้งระเบิด
ค่ะ
แล้วก็สร้างใหม่โดนแล้วก็สร้างใหม่นะครับเพื่อที่จะลำเลียงพล ส่วนที่พิษณุโลกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นสถานีรถไฟ ที่ในการเติม
ไอน้ำอืมค่ะ
น้ำให้กับหัวรถจักรก็โดนหนัก
<clears throat>
นะครับ
ค่ะ
ลำปางเนี่ยโดนหนักอย่างชนิดที่เรียกว่า โรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคนเนตแมคเคนซีลำปางกัลยาณีบุญยวาสเนี่ยนะครับ
อืม
โดนพันธมิตรเข้ามาทิ้งระเบิดแต่ว่าที่ลำปางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ4เครื่องยนต์หรือ2เครื่องยนต์
ค่ะ
แต่ใช้เครื่องบินขับไล่เพราะว่าบินมาจากจุงกิงหรือว่าฉงชิ่งที่เมืองจีนนะครับ
อืม
มันสามารถบินมาในระยะใกล้ได้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ นะครับเป็นเครื่องบินพวกมัสแตงนะครับเป็นเครื่องบินแบบไลนิ่งเครื่องบินขับไล่ แล้วก็มีเรื่องราวของการต่อสู้ทางอากาศเหนือน่านฟ้าลำปาง8ลำต่อ21ลำคือของไทยเราเนี่ย5ลำนะครับต่อ21ลำคือนับกันไปนับกันมาเนี่ยนะครับพันธมิตรนับเราได้8เพราะมันอยู่บนท้องฟ้าครับดูกันลำบากแล้วกันบินกันไปบินกันมา
โอ้ อืมค่ะ
ฝ่ายไทยเนี่ยนับคือของเราเนี่ยเรารู้เรามี5ลำเป็นเครื่องบินของไทยนะครับ
ค่ะ
สู้กับเครื่องบินของพันธมิตรเนี่ย21ลำแต่ว่านับไปนับมาเนี่ย ฝรั่งนับของเราได้จาก5ลำเป็น8ลำแต่เรานับของเขา21ลำจริงๆแล้วของเขาเนี่ยมีแค่17ลำนะครับ
อืม อืม อ๋อ
มันก็คือ5ต่อ
ค่ะ
17นะครับก็คือการต่อสู้ข้างบนนั้น
อืม
ฝ่ายไทย5ลำถูกยิงตกหมดนะครับ เพราะว่า ยังไงก็โอ้โหเครื่องบินเขาก็ความเร็วก็สูงกว่าเรา
เยอะกว่า
จำนวนก็เยอะกว่า
อืม
แต่ของเราเนี่ยสามารถยิงเขาตกได้หนึ่งลำนะครับคือเครื่องบินยิงมัสแตงของเขาเนี่ยตกหนึ่งลำ
อืม ค่ะ
ตกที่ม่อนพญาแช่ในลำปาง ซึ่งเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาส่งคนมานะครับ
อืม
เพื่อที่จะค้นหาซากเครื่องบินลำนี้
ค่ะ
อเมริกาเนี่ยเขามีหลักอยู่ข้อหนึ่งคือไม่ว่าทหารเขาไปรบที่ไหนครับคุณปิริยาครับ
อา
เขาจะนำศพกลับไป
อืม
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจว่าไม่ว่าคุณจะไปตายที่ไหนในเวียดนามในสงครามโลกครั้งที่2ในลาว ในเกาหลีเมื่อสงครามเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเขาจะติดต่อไป
อืม อืม
เพื่อขอเอานำซากเอาศพเหล่านี้
อืม
กลับไปประกอบพิธีเอาไปให้ลูกให้หลานให้เหลนได้เห็นนะครับ
อืม
เขาก็มาที่นี่นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาไปสัมภาษณ์ คนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กเด็กสาวเลยครับเด็กผู้หญิง เห็นพ่อเนี่ยไปเอาเกวียนเนี่ยไปขนซากเครื่องบินออกมา
ค่ะ
ส่วนศพเนี่ยคนไทยนะฮะ
ค่ะ
นักบินก็เผาอ่ะคนไทยเราไม่ฝังใช่ไหมครับ
ค่ะเอาไปเผาอืม
ก็เผา ฉะนั้นชุดของฝรั่งที่มาค้นหาซากศพเนี่ยนะครับได้ฟันไป3ซี่นะครับก็เอาไปตรวจ
อืม
DNA ก็ปรากฏว่าใช่เป็นศพของนักบินอเมริกันนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกลำคือลำหนึ่งเนี่ยถูกยิงตกอีกลำหนึ่งเนี่ย ประสบอุบัติเหตุตกนะครับเป็นระหว่างทางกลับ ไปทางเชียงราย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่มีบันทึกเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังคุยกับผู้สันทัดท่านหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็คือท่านเป็นอเมริกันครับชื่อคุณฮักฮากินสัน
ค่ะ
เป็นคนที่ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินสัมพันธมิตรที่มาโจมตีเมืองภาคเหนือของเรา
อืม อืม
แปลกใจนะครับว่าไม่ใช่คนไทยคุณพิริยา
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ
กลับเป็นวิศวกรชาวอเมริกันที่มาแต่งงานกับคนไทย
อา
แล้วค้นคว้าอย่างละเอียดเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ว่าเนี่ยแม้กระทั่งศพทหารอเมริกันที่ถูกยิงตกเนี่ยที่การรบใน
อา
ที่ลำปางเนี่ยก็ประสานผ่านคุณฮักฮากินสันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ผมไปเยี่ยมแกที่เชียงใหม่ แกบันทึกมาละเอียดนะครับแกบอกเลยว่าแถวบ้านผมเนี่ยแถวห้างฉัตรเนี่ยลำปางเนี่ย
อา
มีสนามบินลับของญี่ปุ่นด้วยแต่ไม่ได้เป็นสนามบินปูคอนกรีตเป็นสนามบินหญ้าซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ทราบ อืม อืม
มันเป็นไร่มันของชาวบ้านแต่มันยังมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำโพงคนเหนือเรียกบ่อน้ำโพงก็คือ
อืม
เจาะบ่อลงไปแล้วก็เอากระป๋องผูกเชือกโยนลงไปแล้วตักน้ำที่มาใช้ของญี่ปุ่นยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับแสดงว่า
อืม
หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของ สงครามโลกครั้งที่2ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นของอเมริกันหรือของไทยเองเนี่ยยังมีอยู่เยอะมาก
อืม
แต่เชื่อไหมครับว่าผมไปถามคนในจังหวัดลำปางเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากแต่พอผมไปถามคนอเมริกันคือคุณฮักฮากินสันเนี่ย
ค่ะ
แกเล่าได้เป็นฉากๆเลยแต่ผมถึงว่าผมถึงมามีความคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่คนไทยเราเนี่ยควรจะร่วมกันนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ที่มันกำลังจะจางหายไปเหมือนกับช่องเขาขาดเหมือนกับสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
พวกอเมริกันพวกออสเตรเลียเนี่ยมารื้อฟื้นประวัติศาสตร์แทบทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
เราคนไทยก็ควรที่จะเข้าไปรื้อฟื้นไปเก็บประวัติศาสตร์เหล่านี้เอาไว้ ดีกว่าที่จะไปทำลายไปขนเอาไปขายงัดเอารางรถไฟไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราน่าเสียดายที่เราไปทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี่ก็คือเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับผมครับ
อืม อืมค่ะแหมก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งอะนะคะที่เราได้ฟังกันในเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าจากที่เราได้มีการอ่านหนังสือหรือว่าเรียนมาคุณสันนิโรธคะอันนั้นก็จะเป็นในแนวของประวัติศาสตร์แบบ 100%เลยนะคะโดยที่ไม่ได้ทราบถึงเหตุการณ์หรือว่าบรรยากาศแต่วันนี้คุณสันนิโรธเนี่ยได้นำเอาบรรยากาศในขณะนั้นเหตุการณ์ต่างๆในขณะนั้นที่เกิดขึ้นจริงรวมถึงการสัมภาษณ์ต่างๆที่ไปค้นคว้ามาเนี่ยมาเล่าให้พวกเราได้รับฟังกันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะคุณสันนิโรธคะ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวที่เราลงไปสัมผัสกับตัวบุคคล
อืม
ไม่ใช่สัมผัสกับเรื่องราวหรือตัวอักษรผ่านหนังสือประวัติศาสตร์ผมว่าการเรียนประวัติศาสตร์ในลักษณะนี้การค้นคว้าในลักษณะนี้มันให้รสชาติมันให้ความรู้สึกถึงสงครามจริงๆมากกว่าที่เราจะอ่านจากหนังสืออย่างเดียวครับ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะพันเอกสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้มาบอกเล่ามุมมองต่างๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในประเทศไทยให้กับพวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสันนิโรธค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย